หุยพี่นิก วันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรคะเนี่ยทำไมถึงครบเซตขนาดนี้แว่นถุงมือ
มาครบชุดอ้าว
เราจะไปออกรบหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนการทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับความปลอดภัยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
เอ๊ะ อืม
แต่ว่าการทดลองวันนี้จริงๆก็ปลอดภัยนะครับเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยก็ต้องป้องกันไว้เพราะว่า
ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน
วันนี้เราจะมีเรื่องของสารเคมีนิดนึงนะครับแต่ว่า
อ๋อนี่เป็นการจำลองห้องขนาดห้องวิจัยขนาดย่อยเลยไหมคะเนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นก็จริงๆเนี่ยเอาของบ้านเรามานี่แหละเพียงแต่ว่าวันนี้ใช้หลอดแก้วนิดหน่อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้พี่มีกลวิทยาศาสตร์สนุกสนุกมาแสดงให้ดู
อืม
แล้วก็มีของแปลกๆมาโชว์ให้ดูด้วย
อ่ะอยากรู้แล้วอะอะไรอะคะ
อยากรู้ยังไงใช่ไหม
อะไรมันแปลกอะ
พี่มีขวดแก้วอยู่3ขวดอย่างนี้นะครับข้างในเนี่ยมีของเหลวใสๆเนี่ยดูเหมือนน้ำนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับคราวนี้เนี่ยพี่จะ
ค่ะ อืม เอาของเหลวใสๆใส่ไว้ก่อนอืม
ใส่สีลงไปทั้ง3 ขวดนี้นะครับเพื่อจะแยกให้เห็นว่าเอ๊ะมัน
ใส่สีลงไป
สีมันแตกต่างกันยังไงครับตรงกลางเนี่ยพี่จะใส่สีเขียว
ต้องแปลกจริงๆนะ
ดูละกันนะครับตรงกลางนี่เป็นสีเขียวนะครับ
<laughs> อ๋อ
สุดท้ายเป็นสีแดงนะครับ
สีแดง
เห็นไหมถุงมือก็กันเปื้อนได้ด้วยที่คิดไว้ทุกอย่างไว้เรียบร้อย
อืม โอ้ยวางแผนไว้หมดแล้ว
ถูกต้องนะครับคราวนี้นะครับสิ่งที่ เอามาจากในครัวนี่ก็คือน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน เอามาทำไมคะ
เอาก็ใส่ลงไปแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรแหม
อ๋อไม่แปลกเลยเป็นการผสมสีน้ำยาล้างจานกับสีต่างๆนะคะ
ไม่ต้องกลัว ไม่แปลกเลย เป็นการผสมสีน้ำยาล้างจานกับสีนะครับดูสิ
ค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพริบตานะ
อืม
พร้อมนะ
ค่ะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วมันเป็นฟองเต็มเลยค่ะพี่นิก
โอ้โหเห็นไหม
อ้า
เห็นไหมเห็นไหม
เยอะมาก อุ้ยนะน่ารักจังเลย อ่า
โอ้โหเห็นไหม
โอ้ยสีสวยมาก
เห็นไหมเกลือที่บอกเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยดูสิ
อุ้ยมันเป็นฟอง เฮ้ยนี่มันเกลือจริงๆเหรอคะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
โอ้โห มันเป็นฟองเต็มไปหมดเลยอะ
ก็คือว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยนะครับก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์นั่นเองของเหลวที่อยู่ในนั้นคือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ใช่เป็นไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ชนิดเข้มข้นนะครับ
สวย อ๋อพี่ นิกใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว น้ำใสๆใช่ไหมคะ
น้ำใสๆดังนั้นเนี่ยถูมือไม่ได้นะครับเราจึงต้องใส่ถุงมือเนี่ยป้องกันไว้ถ้าหากน้องๆนะครับจะทำการทดลองนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เนี่ยครับคอยดูแล
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะคะเพื่อป้องกัน
ถูกต้อง เมื่อน้ำยาล้างจานผสมกับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์จะเกิดปฏิกิริยาแตกตัวให้น้ำแล้วก็ก๊าซออกซิเจนออกมาอย่างช้าๆนะครับเมื่อเราใส่ผงโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปผงโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาจะไปทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฟองแล้วก็ก๊าซที่เกิดขึ้นจึงถูกดันออกมาเห็นเป็นลักษณะฟองโฟมที่พุ่งออกจากปากหลอดด้วยแรงดันของก๊าซออกซิเจนที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
ก็คงจะเหมือนกับในร่างกายของเรานะคะที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือเอนไซม์นั่นเอง
ครับ อ๋อเอนไซม์เคยได้ยิน
ใช่ค่ะใช่ก็คงจะเหมือนกับตัวที่เราใช้ไปเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาไวขึ้น
ใช่นะครับ
นี่